สวัสดีอยู่ผมคิมทีวีนะแล้ววันนี้ก็จะมาแกล้ง เคฟ กันนะครับผม แล้ววันนี้ เป็น EP แรกเลยก็คือ คิมสุดบ่วนนั่นเอง EP 1คิมสุดบ่วนนะ โอเคเดี๋ยวแต่วันนี้เราจะไปทำอะไร วันนี้เราก็จะไป ขโมยกระเป๋าตังค์เคฟ yes EP แรกที่แกล้งคนนะ โอเคเป็นกระเป๋าตังค์เคฟอันแบบ ดังบึกบึกบึกเอามา
Take your time and you'll find me. I see your monsters, I see your pain.
เมื่อกี้เราถ่ายไม่ได้นะครับเพราะ เคฟหันหน้า แล้วเราก็เลยแอบไปเอามาเลย นี่กระเป๋าตังค์ เดี๋ยวเรามาดูแล้วว่ามีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งวะ เนี่ยก็มี มีมั่งวะเนี่ย มีมั่งวะ ก็มีนี่นะเนี่ย ที่สะสมมาวะ อ๋อ สะสมพวกชาไข่มุกอะพอให้มันเต็มมันก็จะได้ฟรี แก้วหนึ่งนะ แล้วก็มี มีตังค์ป่าวะ มีตังค์ป่าวะ ไม่มีเลยเลยนะคน แต่เราจะเอากระเป๋าตังค์ไปซ่อนนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปซ่อนกันเลย ไป นี่เอาไปซ่อนตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค
2,000 years later.
ดูคนกระเป๋าตังค์ อยู่ข้างล่าง มีตังค์อยู่ไหนมันอ่ะ เอฟ มีตังค์อยู่ไหนมันอ่ะเอฟ กี่บาท มีอะไรบ้างในนั้น มีอะไรบ้าง แล้วก็ อุ้ย เราเกมสำเร็จทุกคนโอ้เกมสำเร็จ เกมสำเร็จไง เกมสำเร็จเลย รู้ไหม
ไม่รู้
รู้อ่ะรู้อะไร ไม่รู้อะไร หินหูดัง
หินหูดัง
เราแกล้งเอากระเป๋าตังค์คลิปครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากระเป๋าตังค์มันอยู่ไหน เฉย นี่มันกระเป๋าตังเครปอยู่นี่ เอาหายจริงครับ ดู นี่แน่ต้องทุบดังๆ